สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง CryptoMan อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับเพื่อนๆ เพราะมีข่าวใหญ่ๆ สอง ข่าวซ้อนที่เกี่ยวกับ Ripple และ XRP ออกมาติดๆกัน ซึ่งบอกได้คำเดียวว่ามันเปลี่ยนเกมได้เลยนะฮะ ใครที่ถือ XRP อยู่หรือกำลังเล็งๆ อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบสบายๆ สไตล์ CryptoMan ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันคืออะไร มันส่งผลดีกับเราๆท่านๆยังไง และภาพใหญ่ของวงการคริปโตมันกำลังจะไปทางไหนกันแน่ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย กับข่าวแรกที่บอกได้เลยว่าสะเทือนวงการ บริษัทสัญชาติจีนที่ชื่อว่า Webus International ที่ list อยู่ในตลาดหุ้น Nasdaq ของอเมริกาด้วยนะ ไม่ธรรมดานะฮะ เขาประกาศดีลใหญ่ครับ เขาไปจับมือกับบริษัทที่ชื่อว่า Ripple Strategy Holdings ชื่อคล้ายๆกัน แต่คนละส่วนกับ Ripple Labs นะครับ เพื่อขอวงเงินสูงสุดถึง ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย คำถามคือเขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร คำตอบก็คือ เขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปเร่งเครื่องกลยุทธ์คลัง XRP ของบริษัทครับ ว่ากันง่ายๆก็คือ เขาจะทยอยเอาเงินนี้ไปซื้อเหรียญ XRP เก็บไว้ในคลังของบริษัทนั่นเอง หลายคนอาจจะงง อ้าว แล้ว Webus นี่มันบริษัทอะไร ทำไมต้องมาซื้อ XRP นี่แหละครับคือความพีค Webus เนี่ยเขาไม่ใช่บริษัทคริปโตนะครับเพื่อนๆ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับบริการรถรับส่งระดับพรีเมียม มีทั้งรถลิมูซีนรับส่งสนามบิน รถเช่าเหมาคันสุดหรูในจีน เขาใช้ เอ ไอ ในการบริหารจัดการด้วยนะ พอจะเห็นภาพไหมครับ นี่คือบริษัทนอกวงการคริปโตแท้ ๆ ที่มองเห็นคุณค่าของ XRP และกำลังจะนำมันไปใช้งานจริงแล้ว เอาละมาถึงช่วงวิเคราะห์สไตล์ CryptoMan กันดีกว่า ว่าข่าวนี้มันดียังไง หนึ่ง. เกิดการใช้งานจริง หรือ Real World Use Case นี่คือหัวใจเลยครับ Webus ไม่ได้ซื้อ XRP ไปเก็งกำไรเฉยๆ แต่เขาจะเอาไปใช้ในธุรกิจจริง ๆ ของเขา คือการจ่ายเงินข้ามประเทศ ลองนึกภาพตามนะครับ Webus เนี่ยเขามีบริการทั่วโลก มีคนขับรถในหลายประเทศ การจะจ่ายเงินเดือน หรือค่าบริการให้คนขับที่อยู่คนละประเทศเนี่ยมันมีขั้นตอนยุ่งยาก ค่าธรรมเนียมสูง และใช้เวลานานมาก แต่ถ้าใช้ XRP ถูกกว่า เร็วกว่า โปร่งใสกว่า นี่คือการพิสูจน์คุณค่าของ XRP ที่เราพูดกันมาตลอดว่ามันเกิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้แหละ สอง. สร้างความเชื่อมั่นระดับสถาบัน การที่บริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้น Nasdaq กล้าประกาศตัวชัดเจนว่าจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างคลัง XRP เนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ดังมากไปถึงนักลงทุนสถาบันอื่นๆ ทั่วโลกว่า XRP ไม่ใช่เหรียญเล่น ๆ แล้วนะ มันมีบริษัทจริง ๆ ที่มาเห็นคุณค่าและพร้อมจะใช้งานมัน นี่คือการสร้างความน่าเชื่อถือครั้งใหญ่เลยครับ สาม. ปลุกกระแสตลาดเอเชีย ข่าวนี้ตอกย้ำเทรนด์ที่ว่าเอเชียกำลังตื่นตัวกับ XRP ก่อนหน้านี้ Webus ก็มีดีลกับ Tongcheng Travel แพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของจีนที่มีผู้ใช้กว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านคน ลองคิดดูว่าถ้าผู้ใช้มหาศาลขนาดนี้ เริ่มหันมาใช้บริการที่จ่ายด้วย XRP มันจะสร้างแรงกระเพื่อมขนาดไหน ผลกระทบในตลาดก็เห็นทันทีเลยครับ หุ้นของ Webus VETO พุ่งไป หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ส่วนราคา XRP เองก็ดีดขึ้นรับข่าวทันที นี่แหละครับ พลังของการ adoption หรือการนำไปใช้งานจริง พักหายใจแวบเดียว ข่าวที่ สอง ตามมาติด ๆ เลยนะครับเพื่อนๆ ข่าวนี้เป็นตาของ Ripple เองโดยตรงเลย Ripple ประกาศจับมือกับ OpenPayd ซึ่งเป็นบริษัทโครงสร้างทางการเงินในลอนดอน หรือพูดง่ายๆ ก็คือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่า คือเงิน fiat อย่างยูโรกับปอนด์นะครับ กับโลกการเงินใหม่ก็คือคริปโตนั่นเอง ดีลนี้เขาจะทำอะไรร่วมกัน คำตอบคือ เขาจะมาช่วยกันผลักดัน RLUSD ครับ RLUSD คืออะไร มันคือ Stablecoin ของ Ripple นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่มีมูลค่าผูกกับเงินดอลลาร์สหรัฐแบบ one to one เหมือน USDT หรือ USDC นี่แหละครับ แต่จุดเด่นของมันคือเกิดมาเพื่อองค์กรนะครับ เน้นความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสสูงสุด ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลสำคัญสำคัญอย่าง เอ็น วาย ดี เอฟ เอส ของนิวยอร์กและ ดี เอฟ เอส เอ ของดูไบด้วยนะครับ ภาพมันเป็นแบบนี้ครับ OpenPayd เนี่ยเขามีระบบที่ให้บริษัทต่างๆ รับจ่ายเงินยูโรกับเงินปอนด์ได้แบบเรียลไทม์อยู่แล้ว พอมาจับมือกับ Ripple ปั๊บเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าบริษัทลูกค้าของ OpenPayd สามารถแลกเงินจากยูโรหรือเงินปอนด์ไปเป็น RLUSD ได้แบบปรื๊ดเดียวจบ ผ่าน เอ พี ไอ แค่ตัวเดียว แล้วมันมีผลดียังไง การแลกเปลี่ยนระหว่างเงิน fiat กับ Stablecoin เป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญของการใช้งานคริปโตในระดับองค์กรมาตลอด มันช้า มีหลายขั้นตอน ดีลนี้มาทลายกำแพงนั่นเลยครับ มันทำให้การเข้าถึง RLUSD สำหรับบริษัทยุโรปง่ายเหมือนปลอกกล้วย อยากจะเปลี่ยนเงินยูโรในบัญชีเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อจ่ายเงินข้ามโลกเหรอ กดปุ่มเดียวจบ ข่าวนี้อาจจะดูไม่หวือหวาเท่าข่าวแรก แต่ในเชิงโครงสร้างแล้ว มันสำคัญมากครับ มันคือการที่ Ripple กำลังปูถนนสร้างทางด่วนให้กับ Stablecoin ของตัวเอง เพื่อให้บริษัทอื่น ๆ สามารถเข้ามาใช้งานได้สะดวกที่สุด เหมือนสร้างถนนดี ๆ ไว้รอให้รถวิ่งนั่นแหละครับ เมื่อ RLUSD ถูกใช้งานมากขึ้นบน XRP Ledger มันก็จะเพิ่มจำนวนธุรกรรม และเพิ่มคุณค่าให้กับระบบนิเวศของ XRP ทั้งหมดไปด้วย มันคือการเติบโตไปด้วยกันทั้งหมดครับ Ripple แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเป้าหมายหลักของเขาคือตลาดองค์กร เขาไม่ได้แข่งเรื่องราคาปั่นไปวันๆ แต่เขามุ่งมั่นที่จะสร้างโซลูชันที่ใช้งานได้จริง แก้ปัญหาได้จริงให้กับสถาบันการเงินและบริษัททั่วโลก ซึ่งเป็นเกมที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาวครับ เอาละครับเพื่อนๆ จาก สอง ข่าวใหญ่ที่เราคุยกันไปทั้งเรื่องที่ Webus ทุ่มเงินซื้อ XRP ไปใช้งานจริง และเรื่องที่ Ripple ไปจับมือ OpenPayd ปูทางให้ RLUSD ภาพใหญ่ที่ CryptoMan เห็น และอยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังก็คือ เรากำลังก้าวข้ามยุคการเก็งกำไรในอากาศ ไปสู่ยุคที่บริษัทจริง ๆ นอกวงการคริปโต มองเห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีนี้ และนำมันไปผนวกกับบริษัทของตัวเอง ข่าว Webus คือตัวอย่างของการใช้งานปลายทางที่พิสูจน์ว่า XRP แก้ปัญหาโลกเก่าได้จริง ข่าว Ripple กับ OpenPayd คือตัวอย่างของการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการใช้งานในสเกลที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต สองข่าวนี้ทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ มันสร้างความเชื่อมั่น สร้างคุณค่าที่จับต้องได้ และที่สำคัญมันสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับอนาคตของ Ripple และ XRP นี่คือข่าวประเภทที่นักลงทุนระยะยาวอย่างเราเราชอบฟัง ไม่ใช่แค่การปั่นราคาชั่วข้ามคืนแล้วก็หายไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการเจาะลึก สอง ข่าวใหญ่สะเทือนวงการในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะเห็นภาพรวมและเข้าใจถึงผลกระทบเชิงบวกที่เกิดขึ้นกันมากขึ้นนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบการวิเคราะห์ข่าวคริปโตที่เจาะลึกเข้าใจง่าย สบายๆแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจคริปโตได้ดูกันด้วย และที่สำคัญที่สุด กดปุ่ม subscribe ให้กับช่อง CryptoMan ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้สำหรับวันนี้ผม CryptoMan ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ